ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดแชร์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง วี ที วี ซี เอช ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกระดิ่งสองครั้งกิ้งกิ้ง
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับ แอด พลัส มารายงานเรื่องราคาทองคำ ทองคำแท่ง และอัตราแลกเปลี่ยนเงินทองในตลาด ราคาทองคำแท่ง เจ็ดทับสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับซื้อ สามหมื่นเก้าร้อย บาทถ้วน ขายออก สามหมื่นแปดร้อย บาทถ้วน ราคาทองรูปพรรณ เจ็ดทับสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายออก สามหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ บาท ราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ประจำวันที่ เจ็ดทับสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกจุดห้าหนึ่ง น ครั้งที่ สิบ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สามหมื่นเก้าร้อย บาท รับซื้อ สามหมื่นแปดร้อย บาท ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ฐานภาษี สามหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ บาท ผลสำรวจมุมมองต่อทิศทางราคาทองคำในประเทศรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการสำรวจของ จี อาร์ ซี Gold Survey โดยศูนย์วิจัยทองคำ สิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่ได้มีส่วนร่วมตอบแบบสำรวจในจำนวนที่มี เก้า ราย หรือเทียบเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำในสัปดาห์หน้าจะปรับเพิ่มขึ้น ส่วนจำนวน สอง ราย หรือเทียบเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะลดลง และจำนวน สาม ราย หรือเทียบเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับนักลงทุนทองคำได้เข้าร่วมตอบแบบสำรวจจำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ในจำนวนที่มี สองร้อยสาม ราย หรือเทียบเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำในประเทศของสัปดาห์หน้าจะปรับเพิ่มขึ้น ส่วนจำนวน ห้าสิบแปด ราย หรือเทียบเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะลดลง และจำนวน หกสิบ ราย หรือเทียบเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมา สถานการณ์ราคาทองคำ ราคาทองคำแท่งในประเทศ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท โดยราคาทองคำปิดอยู่ที่ระดับ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดของสัปดาห์ก่อนหน้า สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปัจจัยที่ต้องติดตาม อันดับแรกคือสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนรุนแรงเพิ่มขึ้น ประการที่สองก็คือการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากผลกระทบทางเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศยูโรโซน อาจทำให้ อี ซี บี ไม่สามารถยกเลิกนโยบายดอกเบี้ยติดลบได้ มาดูปัจจัยประการที่สาม รายงานตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา ได้แก่ ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงานเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมสามารถอัปเดตย้อนหลัง ราคาทองคำ บทวิเคราะห์ราคาทองคำจากแพลตฟอร์มสมาคมค้าทองคำ สำหรับวันนี้แอปพลัสก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง เพื่อที่จะให้กำลังใจแก่แอดพลัสด้วยนะครับ